สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็ โดยในคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิว map King Legacy นะครับผมก็ จะมาดู Sneak Peek นะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าเขาได้ปล่อย Sneak Peek มานะครับผม4 เดือนแห่งการรอคอยนะครับ ก็อย่างแรกที่ทุกคนเห็นนะครับนี่เห็นหอกผมไหมผมไม่รู้ว่าผมเพิ่งสังเกตหรือเปล่านะหอกมันแบบ เนี่ยเห็นไหมมันลูกตามันขยับเนี่ยครับผมเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้หอกค่อนข้างบ่อยนะครับ เนี่ยเห็นไหมหอกมันแบบขยับกระดุกดิกเนี่ยครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ก็ที่แรกผมคิดว่าน่าจะมีแค่เคียวที่มันขยับอย่างนั้นเนี่ยครับไม่นับโยรุนะ เนี่ยนึกว่ามันมีแค่เคียวเนี่ยครับผม เนี่ย นึกว่าประมาณนี้นะครับ แต่ว่า หอกมันได้มีแอนิเมชันแล้วนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับหรือผมเพิ่งสังเกตก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า Sneak Peek เนี่ยมันก็เป็นของเกี่ยวกับธีมประมาณนี้นะครับเป็นแบบ เป็นพวกลูกกระตาพวกอายเนี่ยครับผมก็แบบ ลูกตาขยับได้เนี่ยครับ ประมาณนี้เนี่ยครับเหมือนโยรุอ่ะแต่ว่าโยรุเนี่ยตั้งแต่อัปเดต9นะครับผม คืออัปเดต9มานึกว่าเขาจะแก้บั๊กเนี่ยครับผมไอ้ตรงเนี้ยแต่เขาไม่แก้ครับผมแอบน้อยมากๆแล้วก็อยากให้เปลี่ยนโยรุจริงๆนะผมไม่ค่อยชอบ skill โยรุเลยนะ ถึงมันจะแรงแต่มัน PVP ไม่ได้อะเป็นดาบเติมที่ PVP ไม่ได้อะโอเคป่ะเนี่ยแค่เนี้ย มันแบบมัน PVP ไม่ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้บั๊กที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยครับ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ตามนั้นนะครับ บินขึ้นไปสูงๆนะครับ แล้วก็หันหน้าลงติดเดียวนี่มันลงเลยเนี่ยแบบลมหน้าจิ้มดินเลยเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้เนี่ยครับสำหรับ ตัวเกมที่กำลังจะอัปเดตเนี่ยครับเอาละเราจะเข้าไปดูใน Discord นะครับแป๊บนึงเนาะ โอเคเราจะเข้าไปดู Discord กันเนี่ยครับ ปึ๊บ โอเคนี่ อาวุธใหม่เนี่ยครับ ก็คือเจ้านี่ เห็นไหม ก็แบบ มันดูสวยเว้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมว่าผมน่าจะมีรูปอยู่ โอเค ผมน่าจะมีรูปอยู่นะ รูปมันอยู่ไหนวะ ดาวน์โหลด นี่ไง มันจะได้แบบชัดเจนเนี่ยครับ เพราะผมทำไอ้นี่ไว้อยู่ โอเค นี่เห็นไหม ดูดิ ก็ไม่ได้ชัดมากแต่มันก็ชัดนะครับ นี่ ดูหน้ากากเนี่ย ผมไม่รู้ว่าหน้ากากตามันจะขยับไหมนะ ถ้าขยับกูบอกเลย ปกติผมจะปิดหน้ากากใช่ไหม พวกของแต่งอะรอบนี้กูไม่ปิดด้วยกูเปิดอะ มันเท่เกิน 3ลูกตาเนี่ยครับ ดูอาวุธเนี่ยครับ แล้วทำไม ดูในไฟล์แล้วมันแบบ มันเหมือนภาพมันแปลกๆแป้งๆวะช่างมาเถอะ เนี่ยครับดูดิ มันแบบ มันเหมือน Dragon Fang ที่ท่าถือแม่งโคตรเท่เนี่ยครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นฟันด้วย มีลูกตาเนี่ยครับ ลูกตาแบบขยับได้ดุกดิกดุกดิก ส่วนนี้แบบ อะไรนี่ แต่อันนี้นี่มันแบบ โอ้โห นี่เดี๋ยวผมพาดูแบบรายละเอียดเลยนะ ดูดิ กูพาดูยันพื้นอ่ะ พื้นแม่งโคตรเท่อ่ะ เดี๋ยวกูพาดูยันพื้นอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ละ โอเค นี่ครับผม ก็ตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับอาวุธใหม่ที่เพิ่งมาใน Sneak Peek อัปเดต 10 นั่นเองนะครับผม ก็อันนี้ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ถ้ามาดูของ Dragon Fang นะนี่ถ้า Dragon Fang ไม่ท่าถือธรรมดามาก ถ้าเดินธรรมดามาก Dragon Fang น่ะ โอเค นี่อย่างเงี้ย อันนี้จะดูเท่ขึ้นมาหน่อยนึง นี่ โอเคนะครับผมก็ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตของแบบ King Legacy ที่เพิ่งปล่อยสปอยออกมานะ ตอนนี้มันเป็นเวอร์ชัน9 อยู่นะ เป็นอัปเดต 9 อยู่นะครับ เสียงอะไรวะ What the โอเค ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน น่าจะมาช่วงวันที่ เกมนี้อัปเดตมั้ง <laughs> โอเคครับผมก็ไปแล้วครับผม บ๊ายบายเนี่ยครับ อ๋อ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ ช่องผมมีกิจกรรมแจกรหัสนะครับ ใครสนใจรหัสกระจอกง่อยๆของผมก็สามารถแอดมาได้นะครับ แล้วก็ผมแจกผลระเบิดถาวรนะ <laughs> ผมแจกระเบิดถาวรด้วย ใครสนใจบ้าง <laughs> โอเคครับผมก็ไปแล้วผมบ๊ายบายอะไรวะ แล้วปิดเอฟเฟกต์ไว้ โอเคไปแล้วผมบ๊ายบาย จุ๊บมั่ว